ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์ ความมืดมัวกันลูกไกล
สวัสดีครับพี่น้องวันนี้เราฉลองวันสมโภชพระวรกายพระโลหิตของพระคริสต์เจ้า เป็นการฉลองที่ยาวนานและมีความสำคัญยิ่งสำหรับชีวิตคริสตชน เพราะพวกเรารู้ว่า ฝ่ายกายของเราต้องรับประทานอาหาร เพื่อจะดำรงชีวิตอยู่ได้ และก็สามารถที่จะต้านทานเชื้อโรคต่างๆแต่สำหรับฝ่ายจิตนั้นพระเยซูเจ้าได้ให้พระกายและพระโลหิตของพระองค์เป็นอาหารเลี้ยงวิญญาณของพวกเรา ในวันนี้พระวรสารก็พูดถึงเรื่อง ขนมปังอีกแล้ว ว่า พระองค์ที่เป็นปังมาจากสวรรค์นั้น ก็ ไม่เหมือนปังที่บรรดาบรรพบุรุษของชาวยิวได้กินแล้วก็ตาย ผู้ที่กินปังนี้ก็จะมีชีวิตนิรันดร พี่น้องครับเวลาที่เราพูดถึงเรื่องอาหารฝ่ายจิตเนี่ยพี่น้องก็ทราบว่าประชากรของโลกตอนนี้มีอยู่ประมาณ หกพัน ล้านคนหรือมากกว่า แต่มี ห้าพัน ล้านคนที่กำลังหิวอาหารฝ่ายจิตอยู่ เขากำลังแสวงหาแต่ถ้าเขาหาไม่ได้ เขาไปทานอาหารฝ่ายกายอย่างเดียวเนี่ยชีวิตของเขาก็จะไม่มีความสุขได้เลยจริงไหมครับ ฉะนั้น ในเมื่อเรามีอาหารฝ่ายจิต แล้วเราไม่รับคือองค์พระเยซูเจ้าเนี่ยเราก็จะตายเพราะเราขาดอาหารจริงไหมครับ ในเวลาที่ พวกเราพูดถึงเรื่องอาหาร มีบางคนที่ แสวงหาและไม่พบเนี่ย เขาก็จะ รับอาหารฝ่ายกายแทน รับไปเรื่อยๆกลุ้มใจมาก็รับมีปัญหามาก็รับแล้วก็ในที่สุดก็อ้วน เพราะว่าอาหารที่เป็นอาหารฝ่ายจิตมันแตกต่างจากอาหารฝ่ายกาย และอาหารฝ่ายกายนั้นถ้ารับมากเกินไปก็ทำให้เรา เสียรูปเสียร่างนะครับ พระเยซูเจ้าบอกว่าใครก็ตามที่ได้รับประทานอาหารนี้ก็จะมีชีวิตนิรันดร ครับ มี คนบางคนที่ เห็นความเชื่อเห็นอัศจรรย์ แล้วก็ บอกว่าจะทิ้งไม่ได้ทิ้งพระเยซูเจ้า แต่บางคนที่ เข้าใจพระองค์ผิด คิดว่าความเชื่อก็คือสิ่งที่ตัวเองขอและต้องได้ถ้าไม่ได้ก็คือสิ่งที่ ไม่จริง พระเป็นเจ้าจะไม่มีตัวตนถ้าหากว่าเขาขอแล้วไม่ได้อันนี้มันเป็นเรื่องที่โอ้โหรู้สึกรุนแรงพอสมควรพี่น้อง ว่าเขานั้นน่ะคิดว่าเขาใหญ่กว่าพระเจ้า บางที เวลาพระเจ้าบอกว่าให้ขอแล้วจะได้เคาะประตูแล้วก็จะมีคนเปิดให้ แล้วก็ใครที่แสวงหาก็จะพบเนี่ย พระองค์ไม่ได้บอกเจาะจงลงไปว่าสิ่งที่เขาขอเขาจะต้องได้ไม่ใช่แต่พระองค์จะให้สิ่งที่ดีกว่า เหมือนกับอาหารที่เรารับเนี่ยเราก็รู้อยู่ว่าอาหารฝ่ายจิตที่พระองค์ให้ก็คือพระกาย และพระโลหิตและพระวาจาของพระเจ้าเนี่ย ถ้าหากเรารับเข้าไปแล้วความเชื่อของเราเข้มแข็งแล้วเราก็จะบอกกับพระเจ้าว่าแล้วแต่พระองค์ แต่สำหรับคนที่ไม่มีความเชื่อเนี่ยเขาจะร้องทั้งวันเลยพี่น้อง พระองค์อยู่ไหน พระองค์ต้องให้สิ่งที่ลูกอยากได้นะมิฉะนั้นพระองค์ไม่ใช่พระเจ้านะบางทีพูดอย่างนี้ทำให้เห็นว่าความเชื่อของเขาตื้นจริงๆพี่น้อง มีคนที่เห็นอัศจรรย์ เรื่องศีลมหาสนิทหลายคนที่ ได้รับพระพรของพระองค์แต่มีคนหนึ่งชื่อเด็กหญิงอเล็กซานดรีนาที่เคยเล่าให้พี่น้องฟังว่าเขาถูกล่า จากคนที่ไม่หวังดีผู้ชายคนหนึ่งที่ จะคิดไม่ดีกับเขาเนี่ยเขาก็วิ่งขึ้นไปในชั้นสองพร้อมกับลูกพี่ลูกน้องเพื่อจะได้หนีหนีการถูกข่มขืนเนี่ย แต่ไอ้ผู้ชายคนนี้มันก็ ขึ้นไปจนได้นะ คราวนี้ เด็กผู้หญิงคนนี้ไม่คิดรอบสองแล้วเพื่อรักษาความบริสุทธิ์รักษาความเป็นลูกของพระเจ้าเขาไม่ยอมให้คนนี้ข่มขืน เขาบอกนี่เขาจะกระโดดนะไอ้ผู้ชายคนนี้วิ่งเข้าหาเขาก็กระโดดลงไปจริงๆแล้ว เอาหลังลงเสียด้วย หลังหัก แล้วหมอก็บอกว่ารักษาไม่ได้เขาจะเป็น คนที่รู้สึกตัวครึ่งหนึ่ง คือด้านบน แล้วก็จะไม่รู้สึกตัวอีกด้านหนึ่งข้างล่างนั้น ฉะนั้นก็ลำบากที่สุด ในวันหนึ่งเขาก็ เห็นพระเยซูเจ้าประจักษ์มา และบอกว่าต่อไปนี้ลูกไม่ต้องลำบากหรอก รับประทานอาหารเนี่ยเดี๋ยวเราจะจัดหาให้ เป็นอะไร พระเยซูเจ้าก็ตอบว่าคือศีลมหาสนิทไงลูกรับศีลมหาสนิทแล้วลูกไม่ต้อง แสวงหาอะไรอีกเลยข้าวเม็ดเดียวก็ไม่ต้องให้หยดลงไปถึงท้อง น้ำก็ไม่ต้องหยดเดียวก็ไม่ต้องไม่ต้องดื่ม และในความเป็นจริง เขาก็อยู่อย่างนี้มาหลายปีเก้าปีเลยพี่น้อง ที่ไม่ต้องทานอาหารภายนอกเลยทานแต่ศีลมหาสนิท ฉะนั้นคำพูดของพระเยซูเจ้า ที่บอกว่าเขาจะไม่หิวอีกเลยเนี่ยก็เป็นความจริงทุกเช้าคุณพ่อไปส่งศีลเขารับด้วยความศรัทธา นี่ก็คืออัศจรรย์ที่เกิดขึ้นตลอดเก้าปีพี่น้อง ทุกคนก็ ตอนแรกๆก็บอก สงสัยเล่นละครแล้วล่ะ เสแสร้งพูดอย่างนั้นแหละกลางคืนมาก็อาจจะมีคนเอามาหลายหม้อกินทีเดียวให้อิ่มเลยปรากฏว่ามีการเฝ้ายามกันพยาบาลก็ดีหมอก็ดีบอกอย่าให้มันกินนะแต่คนนี้บอกว่ารับศีลแล้วไม่กินอะไรเลย หลังจากหนึ่งเดือนก็เอาไปชั่งก็ปรากฏว่าน้ำหนักเขาก็ไม่ลดความดันเขาก็ปกติทุกอย่างปกติหมด อืม ทุกคนก็เริ่มสงสัยต่อมาอีกสิบวันบอกเอ้า ไอ้สิบวันน่ะถ้าเขาจะหลอกลวงเราก็ตอนนี้เราจะเฝ้าเป็นสองเท่า ปรากฏว่าเฝ้าสองเท่าแล้วก็มาเห็นว่าเป็นความจริงด้วยที่เขารับศีลมหาสนิทแล้วเขาไม่ต้องรับอะไรอีกเลย บรรดาหมอบรรดาพยาบาลก็เริ่มถามตนเองว่านี่มันเป็นอัศจรรย์ที่เราไม่เข้าใจนี่ บางคนก็เริ่มเรียนคำสอนและได้กลับใจ ครับพี่น้องพระเยซูเจ้าพร้อมเสมอที่จะให้ ชีวิตใหม่แก่พวกเราแต่ขอให้พวกเรามีความเชื่อนะครับ ส่วนในบทอ่านบทแรกนั้นก็พูดถึงพระเยซูเจ้านี้เป็นหนึ่งเดียวกับคริสตชน นะครับ การที่พระเยซูเจ้าเป็นหนึ่งเดียวกับคริสตชนนี่แหละ ทำให้เรามั่นใจว่าถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับเรามีพระเยซูเจ้าที่รอเราช่วยเหลือเราอยู่จริงไหมครับ มีบางคนนี่บอกว่าเออเราเชื่อในพระบิดาเจ้าแต่ไม่เชื่อในพระศาสนาจักร ก็มี เราก็มาแยกได้ยังไงอ่ะไม่มีทางแยกเพราะฉะนั้น คน ที่เป็นพระศาสนาจักรกับพระเยซูเจ้านั้นเป็นหนึ่งเดียวพระเยซูเจ้าเป็นศีรษะและเราก็เป็นร่างกายของพระองค์ถ้าจะรับพระองค์ก็ต้องรับร่างกายด้วยถ้ารับร่างกายก็ต้องรับพระองค์ด้วยอย่างเนี้ยมันก็เลยทำให้เราเห็นว่าศักดิ์ศรีของพวกเราช่างสูงส่งจริงๆ ที่เป็นส่วนหนึ่งของพระกายทิพย์ของพระเยซูเจ้า และพี่น้องไม่ต้องเสียใจถ้าหากว่าพี่น้องมีความสามารถน้อยหรือพี่น้องไม่ต้องเสียใจถ้าหากว่าพี่น้องมีสิ่งของต่างๆที่คนอื่นมีแต่เราไม่มี เพราะสิ่งที่เรามีนั้นมันมีคุณค่าสำหรับชีวิตนิรันดรสวัสดีครับพี่น้อง
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์